เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฤดูหนาวเข้ามาแล้ว วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก เราเดินทางจากตัวเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เริ่มเดินทางตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะครับ อากาศกำลังดี ท้องฟ้าเปิดนะ แต่บางพื้นที่ยังฝนตกอยู่เลย หมอกเขาค้อมีนิดหน่อยนะวันนี้ แล้วก็ขับรถไม่รีบครับ ขับไปเรื่อยๆ มีหมอกให้ชมสวยงาม และแล้วเราก็มาถึงวัด วัดจันทร์ตะวันตก สีทองเหลืองอร่าม ข้ามสะพานตรงนี้ไม่แน่ใจว่าสะพานอะไรครับ น่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมดูข้อมูลมา เราข้ามมาก็จะเจอกับวัดจันทร์ตะวันตก เราได้มาอีกแล้ว น่าจะประมาณเป็นครั้งที่สองที่เรามา แต่มาทุกครั้งก็ตื่นตาตื่นใจทุกครั้งนะครับ ด้านหน้าโบสถ์สีทองก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงนี้ ให้เรากราบไหว้ก่อนเข้าไปในโบสถ์นะครับ อยู่หน้าวัดพอดีเลย ก็จะมีพระศิวลีใครอยากจะกราบไหว้ขอพรเพื่อให้เป็นสิริมงคลก็ ก่อนเข้าโบสถ์อย่าลืมไหว้พระก่อนนะ มีเซียมซีด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ใกล้ๆนะ ปรับโหมดให้เห็นโบสถ์เต็มหลังสักหน่อย สวยงามมากครับ สีทองเหลืองอร่าม ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอจะสวยขนาดไหน สำหรับตัวผมก็ยังคิดว่าการมองเห็นอะไรด้วยด้วยตาเนื้อของเราจะสวยที่สุด ไม่มีอะไรสวยเกินกว่าตาเนื้อที่เรามองเห็นแล้ว ก็โบสถ์ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเดินเข้ามาข้างใน บริเวณชั้นหนึ่งก็จะเป็นพระองค์นี้ ซึ่งนำมาจากประเทศไม่แน่ใจนะครับ จะจะมีคุณป้าบอกอยู่ว่าเอามาจากประเทศไหนผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็จะมีให้ทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วก็มีให้จุดเทียนชัยวางหน้าองค์พระ ส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นบนชั้นสอง ก็ยังไม่ได้เสร็จเหมือนกันนะครับ ก็สามารถขึ้นมา กราบไหว้ขอพรได้ นี่เป็นมุมด้านข้างของวัดจันทร์ตะวันตก แล้วก็มาวัดต่อกันเลย ตรงนี้วัดพระพุทธชินราชนะครับ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ก็ตั้งอยู่คนละฝั่งของถนน แต่ก่อนนั้นเราไปเติมพลังกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก่อน อยู่ใกล้ๆกันนะครับ สามารถเดินไปได้ อยู่ติดกับแม่น้ำ ก็จะมีอร่อยมากก็มีสเต๊ะ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แบบโบราณแบบปัจจุบันมีหมดครับ ก็จะมีที่นั่งห้อยขา ลืมถ่ายตรงที่ห้อยขามาให้ดู ฟีลประมาณว่าเรานั่งกินอยู่บ้าน พอกินเสร็จเราก็เดินเข้ามาวัดได้เลย เราจอดรถไว้ด้านหลังแล้วก็ก็เดินให้ย่อยแป๊บหนึ่งเดินเข้ามา ก็มาครั้งที่สองก็ ก็ยังคงงดงามนะครับ มาวัด เราชอบมาทำบุญที่วัด ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะไหว้พระขอพรได้เลย แล้วก็ดูป้ายเขาจะมีบอกว่าห้ามทำอะไรบ้างนะครับ เราก็ถ้าใครมาก็ทำตามกฎที่เขาตั้งไว้จะดีที่สุดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบทสวด เผื่อใครไม่ได้มาแล้วก็สามารถที่จะดูบทสวดได้เลยนะ ขอพรได้เลย เผื่อใครมีบุญกรรมสัมพันธ์ พรนั้นอาจจะสำเร็จลุล่วงโดยที่ไม่ต้องมาด้วยตัวเองก็ได้นะครับ งดงามมาก ก็วันนี้ท้องฟ้าเปิดอากาศเย็นอากาศดีเลยแหละ เพราะว่าอากาศน่าจะลดประมาณเกือบสิบองศานะครับ บางพื้นที่นะ แต่เมื่อวานมันเมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ด เอ้ย เมื่อวานวันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ทำคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ด เราก็จะเดินเข้ามา ก็ขอหนึ่งผลงานเพลงให้คุณตาตีระนาดได้ฟังก่อน ก่อนจะเข้าไปกราบพระพุทธชินราชด้านใน ใครมาก็ขอเพลงคุณตาได้ครับ คุณตาตีได้ทุกเพลง เราก็เข้ามาข้างใน กราบพระพุทธชินราช เราไปวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้า จะให้ดีก็เลี่ยงเทศกาลได้จะดีมาก เพราะว่า จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะด้วย คนไทยก็มีบ้าง แต่ถ้าแบบไม่ต้องการเบียดเสียดกับใครก็มาแค่วันธรรมดา วันจันทร์ถึงวันพฤหัสประมาณนี้นะครับ ก็ด้านในเขาจะไม่ให้ยืนถ่ายภาพนะ เพราะว่าต้องรักษามารยาทแล้วก็ เราไม่ได้เข้าชมคนเดียวนะครับ จะมีกฎข้อห้ามอยู่ข้างในแล้วก็ อ่านนิดนึง เราอยู่ในสังคมเราต้องให้เกียรติคนอื่นเขานะครับ ด้านข้างก็ จะเป็นรูปหล่อ ส่วนเดินมาด้านข้างก็ จะเจอกับพระพุทธรูปพระพุทธ ชินสีห์ เดินให้ทั่วนะครับ เดินรอบค่อยๆเดิน ไหนๆได้มาแล้วเราก็ ทำจิตใจให้สงบ ค่อยๆเดินชม อารยธรรม โบราณ แล้วเราก็มาถึงศาล ท่านเจ้ากวนอูที่เราจะไหว้ทุกครั้งแต่เราก็ไม่ได้เคยไหว้สักที วันนี้ก็ มาจะ อยู่ตรงทางออกจาก ตัวเมืองพิษณุโลกอยู่ซ้ายมือนะ ว่าจะไหว้หลายครั้งแล้วก็ไม่ได้แวะเลย จนเมื่อวานโอกาสดีก็เลยได้แวะ แล้วก็แวะทำบุญ สวยงามครับ ใครที่มาพิษณุโลกแนะนำไหว้พระเสร็จ แล้วก็แวะไหว้ท่านกวนอูก่อน เผื่อได้โชคได้ลาภนะครับ แล้วเราก็ จบคลิปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะ เอามาลงให้ดูกันยาวๆ เจอกัน คลิปต่อไปนะ